จะพาคุณผู้ชมไปติดตามคณะกรรมาธิการตสรวุฒิสภานะครับ มีการไปลงพื้นที่นะครับ ดูการติดตามการดำเนินงานตามแผนแม่บทชาติ ด้านการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดตราดกันนะฮะ ไปดูบรรยากาศกันครับ เชิญครับ
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภาลงพื้นที่ติดตามผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติณจังหวัดตราดพร้อมด้วยพลเอกโปดกบุญนาคกรรมาธิการตสรในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการตสรคณะที่ 5 พลเอกชยุทธสุวรรณมาศสมาชิกวุฒิสภาและผู้ดำรงตำแหน่งประจำคณะกรรมาธิการเมื่อวันที่ 20 ถึง 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับการลงพื้นที่ในวันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคม 2566 คณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภานำโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 และประธานคณะกรรมาธิการตสรพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาและคณะได้เดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดตราดเพื่อติดตามผลดำเนินงานตามแผนแม่บทชาติด้านการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรวมถึงประโยชน์ที่ประชาชนได้รับเชิงประจักษ์โดยมีนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลด้านการดำเนินงานในประเด็นต่างๆ 8 ประเด็นหลักได้แก่ การอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชายเลนคุณภาพน้ำทะเลและทรัพยากรทะเลและชายฝั่งการท่องเที่ยวโดยชุมชนการจัดการประมงพื้นบ้านที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลเพื่อยกระดับดัชนีคุณภาพมหาสมุทร การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดตราดการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราดโซนอุตสาหกรรมเชิงนิเวศและโซนพื้นที่สีเขียว การดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลเรื่องการขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน การใช้จ่ายงบประมาณของจังหวัดและการรับรู้และการดำเนินการตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการพุทธศักราช 2565 โดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรได้กำชับให้ส่วนราชการจัดทำแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกับแผนระดับต่างๆและปฏิบัติราชการด้วยความโปร่งใสสุจริต ในส่วนของการลงพื้นที่วันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 2566 พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร ประธานคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการ ตสร รวมถึงสมาชิกวุฒิสภาและคณะ ได้ลงพื้นที่ไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูด ตำบลหนองกระแจะ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ร่วมกับประมงจังหวัดตราด ประมงอำเภอคลองใหญ่ ในอำเภอคลองใหญ่ อบต.ไม้รูด และกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่บ้านไม้รูด จัดเสวนาเชิงปฏิบัติการ หัวข้อ ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการประมงพื้นบ้านให้สอดคล้องกับมาตรฐานระหว่างประเทศ โดยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ กับส่วนราชการและผู้เข้าร่วมการเสวนา นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่หมู่บ้านชาวประมงและหาดทรายสองสี เพื่อติดตามผลสัมฤทธิ์การดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติด้วย ต่อมาในช่วงบ่าย ประธานคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการตสร สมาชิกวุฒิสภาและคณะ ได้เดินทางไปที่กลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนบ้านท่าระแนะ ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมือง จังหวัดตราด ร่วมเสวนาเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ การอนุรักษ์ป่าชายเลนและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อความยั่งยืนของชุมชน กับกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนบ้านท่าระแนะ และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องโดยชุมชนท่าระแนะได้ใช้ทรัพยากรและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีอยู่ในชุมชน สร้างการท่องเที่ยวที่เป็นอัตลักษณ์ ชูจุดเด่นคือ ความมหัศจรรย์ป่าชายเลน และกิจกรรมหลากหลายที่ส่งเสริมอาชีพให้คนในชุมชน ไปพร้อมๆกับการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน นอกจากนี้ยังส่งเสริมการนำวัสดุในท้องถิ่น มาพัฒนาเป็นสินค้าเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้าน และเป็นการขยายกลุ่มนักท่องเที่ยวให้กว้างมากขึ้นอีกด้วย
วันนี้ท่านสวก็ส่วนใหญ่แล้วท่านก็จะชื่นชมว่าทางชุมชนท่าแนะเข้มแข็งได้ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างทำให้เกิดการพัฒนาโดยใช้ หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ทำให้เกิด รายได้ของชุมชนนะครับซึ่งข้อแนะนำก็คืออยากให้ ชุมชนได้ ประชาสัมพันธ์ชุมชนให้มากขึ้นกว่านี้เพราะว่าเรามีของดีอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว
และการลงพื้นที่ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 นั้น ประธานคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการตสร สมาชิกวุฒิสภาและคณะ ได้เดินทางไปยังโครงการชลประทานตราด ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดตราด เพื่อประชุมร่วมกับโครงการชลประทานจังหวัดตราด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกลุ่มผู้ใช้น้ำ ติดตามการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ และแผนแม่บท การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดตราด การเพิ่มศักยภาพในการแก้ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย และปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการเตรียมแผนล่วงหน้า เพื่อรับมือปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยได้เป็นอย่างดี โดยประธานคณะกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการตสร ได้รับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้ใช้น้ำรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งได้รับประโยชน์และผลกระทบจากการดำเนินงานของรัฐ พร้อมเน้นย้ำส่วนราชการให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญ
ต้องขอบคุณพลเอกสิงห์ศึกนะครับและคณะอย่างมากนะครับที่รับมาฟังปัญหา แล้วก็พูดถึงแนวการแก้ไขปัญหาให้เราฟังนะครับ แล้วก็ไปเสนอรัฐบาลเพื่อ แก้ปัญหาในเวลาถัดไปครับ
ท่านได้มาฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่ก็ มารู้ซึ้งถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของอำเภอคลองใหญ่แล้วก็ในจังหวัดตราดเนี่ยครับ ผมว่าเป็นการดีมากครับที่ได้มารับฟังเสียงจริงๆของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆ ครับผมอันนี้แบบดีใจมากเราในฐานะคนไทยครับผมก็มีความ จงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็เกิดมาเป็นคนคลองใหญ่จังหวัดตราดด้วยครับ
ขอแสดงความชื่นชมและยินดีนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับข้าราชการนะครับทุกภาคส่วนทุกกระทรวงที่อยู่ในจังหวัดตราดท่านทำได้ดีมากนะครับคณะกรรมการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศนั้นก็ยังจะต้องดำเนินการต่อนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ให้ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของเรานั้นไปสู่เป้าหมายให้ได้ก็คือ เป้าหมายคือความมั่นคงของชาติของประชาชนนะครับมั่งคั่งที่พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีความอาชีพรายได้ที่ดีก้าวพ้นความยากจนนะครับและเป็นไปอย่างยั่งยืนนะครับก็มาเป็นที่มาของมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนครับ